สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมแบงค์เกมเมอร์เช่นเคย ก็วันนี้เราจะมาทำตาม คำขอนะครับผม ก็คือ ผมเนี่ย บอกไว้ที่คลิปที่แล้วนะครับ ผมจะ พามาดูคิวเรนเจอร์นะครับ นี่ครับคิวเรนเจอร์ แต่ว่า แบตผมใกล้จะหมดแล้ว ผมก็เลยทิ้งลิ้ง ชื่อเหรอ ออนไลน์ทีวีไว้นะครับ ก็ใครอยากจะ พูดผิดอีกอะ ใครอยากจะมาดูเนี่ย ก็กดลิ้งด้านล่างเช่นเคยนะครับ นะมันจะมีการ์ตูนมากมายนะ กดที่ channel เขียนว่าการ์ตูนครับ ตรงนี้ นี่มันจะมีการ์ตูนมากมาย นี่อันนี้อัปเดตแล้วนะ อะไรก็ไม่รู้ว่า ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ทำตามคำขอแล้วนะ